KDR Transport นะคะ พื้นฐานก็คือให้บริการทางด้านการขนส่งในรูปแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี นะคะ จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี หกสิบเอ็ด นะคะ ทุนจดอยู่ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ
เป็นการวิเคราะห์ PESTEL นะคะหนึ่ง political นะคะ ก็คือนโยบายรัฐ นโยบายภาษี กฎหมายแรงงาน ข้อจำกัดทางการค้า ส่วนใหญ่จะเป็นอุปสรรคต่อธุรกิจนะคะ ส่วน economic นะคะ การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจตอนนี้ เศรษฐกิจกำลังชะลอตัวลงเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ส่วนเรื่องโซเชียล ตอนนี้เทรนด์การซื้อของลูกค้านะคะ ก็คือมีอัตราการซื้อทางออนไลน์สูงมากเลยค่ะ Technological นะคะ เทคโนโลยีที่นำมาใช้ก็คือ จี พี เอส ค่ะ ในการขนส่งบริการแล้วก็ระบุสถานที่อย่างชัดเจนนะคะ Environment นะคะ ก็จะเรื่องมลพิษ แล้วก็สภาพอากาศค่ะ เราจะมีการ เก็บภาษีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ส่วนเรื่อง Legal นะคะ เรื่องกฎหมายแรงงาน สิทธิผู้บริโภค แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัย เราจะมีการชดใช้ค่าเสียหาย แล้วก็ค่าชดเชยให้กับพนักงานแล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะ
Five Force นะคะ Threat of New Entrant นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสด้านดีระดับ สาม นะคะ Bargaining power of supplier นะคะ เป็นโอกาสนะคะ ด้านดีระดับ หนึ่ง ค่ะ Bargaining power of buyer นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสด้านดีระดับ สาม ค่ะ Threat of substituting product or service นะคะ ก็ถือว่าเป็น โอกาสและอุปสรรคค่ะด้านดีระดับ สอง ค่ะ Rivalry among existing competitor นะคะ ก็อยู่ใน อุปสรรคนะคะ ด้านไม่ดีระดับ สอง ค่ะ
กิจกรรมหลักนะคะ การนำเข้าวัตถุดิบ บริษัทมีการเช่ารถเพิ่ม ห้าสิบ คัน มีการรับสมัครพนักงานตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนด กระบวนการผลิตมีตารางการเดินรถที่แน่นอนนะคะ บริษัทมีการให้บัตรน้ำมันนะคะ หากซ่อมแซมรถบริษัทจะออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ การส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้านะคะ มีการเปิดบริการก่อนคู่แข่งนะคะ การตลาดและการขาย มีช่องทางการติดต่อหลากหลาย มีแอดมินที่มีความสามารถสามารถตอบปัญหาแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้นะคะ บริการหลังการขาย มีประกันหากสินค้าชำรุดหรือสูญหาย มีระบบแสดงข้อมูลนะคะ สรุปแล้วกิจกรรมหลักของบริษัทถือเป็นจุดแข็งนะคะ แต่บริษัทยังเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทด้วยค่ะ
กรรมสนับสนุนโดยภาพรวมของบริษัท ดี เค อาร์ ถือว่าเป็นจุดแข็งของบริษัท โดยเฉพาะด้านการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีการนำ จี พี เอส เข้ามาตรวจสอบเส้นทางอัตโนมัติ และมีระบบ ไอ ที ที่ออกแบบและพัฒนาระบบต่างๆ ทำให้บริษัทง่ายต่อการทำงานและรวดเร็ว แต่ทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่าย วิเคราะห์ตารางทรัพยากรนะคะ โครงสร้างองค์กรบุคลากรเงินทุนนะคะ เรามีคุณค่าหาได้ยากลอกเลียนแบบไม่ได้ มีความพร้อมนะคะ ผลลัพธ์คือมีความสามารถในการแข่งขันโดยเปรียบเทียบอย่างยั่งยืนค่ะ ความสามารถของบริษัทนะคะ คือการถือครองตลาด partner ค่ะ แล้วก็มีต้นทุนที่มากกว่าคู่แข่ง และในตลาด บี ทู บี เราเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านการขนส่งค่ะ สมรรถนะนะคะ ด้านเทคนิคนะคะ เรามีแอปติดตามรถเป็นของตัวเองค่ะ โครงสร้างองค์กรมีฝ่าย เอช อาร์ จัดหาคนนะคะ โครงทรัพยากรมนุษย์เรามีพนักงาน สองร้อย คนค่ะ และยังมี partner อีก สองพัน คนนะคะ ด้านเงินทุนนะคะ เรามีมากกว่าคู่แข่งสามารถจัดสรรเงินทุนได้มากกว่าค่ะ
ขั้นตอนการวิเคราะห์ในการกำหนดกลยุทธ์เชิงปริมาณ ปัจจัยนำเข้า จุดแข็งคือเงินทุน คอนเน็กชัน ทำเลที่ตั้ง และพนักงาน จุดอ่อนคือมีการขนส่งทางถนนแบบเดียว คะแนนรวมอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ถือเป็นจุดแข็ง ปัจจัยภายนอก จุดแข็งคือรอบคำสั่งซื้อจำนวนมาก อีคอมเมิร์ซโตขึ้น จุดอ่อนคือรัฐประกาศเคอร์ฟิว กฎหมายเรื่องความเร็ว คะแนนรวมอยู่ที่ สองจุดสามห้า ถือเป็นอุปสรรคค่ะ
ตารางนี้ปัจจัยความสำเร็จของบริษัทมีค่าเรทเท่ากับ สี่ มี ห้า ปัจจัย และปัจจัยความสำเร็จของบริษัทคู่แข่งมีค่าเรทเท่ากับ สี่ มี สาม ปัจจัยเท่ากัน ขั้นตอนที่ สอง การจับคู่ จากตารางนี้จุดแข็งคือเงินทุน จุดอ่อนคือช่องทางการขนส่ง โอกาสคือการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซ และอุปสรรคคือกฎหมายข้อจำกัดของรัฐบาล จากตารางนี้บริษัทเลือกใช้กลยุทธ์การเติบโตและสามารถพัฒนาได้อีก จากตารางการวิเคราะห์ บี ซี จี การเติบโตของตลาดอยู่ในช่วงสตาร์ท
ทั้งวิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์โดยรวมแล้วขององค์กร มุ่งเน้นที่จะพัฒนาในด้านการให้ความสะดวกสบายใจแก่ลูกค้า สร้างความไว้วางใจที่ยั่งยืน เหมือนจุดมุ่งหมายของแบรนด์ที่ว่า ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยที่จับต้องได้ผ่านการบริการด้วยใจ
จากตาราง ไอ อี Matrix ที่แสดงค่า ปรากฏว่าบริษัทต้องใช้กลยุทธ์มุ่งเน้นการเติบโต และผู้จัดทำเห็นว่าบริษัทควรใช้กลยุทธ์การเติบโตแบบเข้มข้น ด้วยที่บริษัทมีจุดแข็งหลักในด้านเงินทุนที่เหนือกว่าคู่แข่ง และทำเลที่ตั้งของธุรกิจที่อยู่กลางเมือง อีกทั้งยังโอกาสที่ตลาดธุรกิจอีคอมเมิร์ซเติบโตขึ้นจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หากใช้กลยุทธ์การเจาะตลาดเดิม คาดว่าจะได้เปรียบคู่แข่งและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ